ช่วงนี้นะคะก็จะมีเคสหน้าท้องเข้ามาปรึกษาเยอะมากๆเลย วันนี้เราเอารีวิวบางส่วนมาให้ชมกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปก่อนทำแล้วก็หลังทำทันทีก็จะแบนราบแบบนี้ ชั้นไขมันที่หน้าท้องของเรานะคะ ก็จะมีสองบริเวณด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่สามารถดูดไขมันได้ ก็คือเป็นชั้นไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวของเราชั้นนี้นะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็นชั้นในช่องท้อง อันเนี้ยไม่สามารถที่จะดูดไขมันออกได้นะคะ ใครที่กังวลในเรื่องของไขมันหน้าท้องเนี่ยลองเข้ามาให้หมอเช็คได้นะคะ ว่าเป็นไขมันที่สามารถดูดได้หรือเปล่า ซึ่งไขมันทั้งสองตัวนี้ หมอมีวิธีการรักษาทั้งสองโปรแกรมนะคะ หมอรอที่คลินิกเพื่อที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับคนไข้ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยังไงก็สามารถนัดคิวมาที่ทางแอดมินได้เลยค่ะ